สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขดับพ่อทอนะคะเลขดับพ่อท่อค่ะเพิ่นมีภารกิจค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยปล่อยสาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อท่อค่ะภารกิจในหมู่บ้านค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ดีใจน้ำพอเนาะถ้าพอได้ค่ะ <laughs> ค่ะเอาเลขดับเลขไม่น่าลงทุนเลขมักไผมักมั่นเด้อค่ะท่านผู้ชมถ่าย เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นเปิดขึ้นมาเห็นอ่านี่เป็นเลขดับตัวนี่ผ่านเกินค่ะประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมให้เฉพาะคนที่เพิ่นขอมาเนาะค่ะอ่าเลขดับนี่มีผู้มักกับมีผู้บ่มักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอท่อขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ เฮาตะดับก่อนเนาะพ่อ
เอาไว้ก่อนเอาเอาเลขดับหลักสิบแล้วก็เลขดับคู่
ได้ได้ค่ะ
แล้วก็ อันอันที่ว่าเป็นเลขที่จะเกิดล่องมึงอีกนะ
เอาค่ะท่านผู้ชมพอเพิ่นเฝ้าเด้อค่ะอ่าเพิ่นเฝ้าไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มาพ่อบัดเอาตะเลขดับก่อนเนาะพ่อลักลอยเฮาเบรกก่อนค่ะ
ครับผม ดับหลักสิบบนศูนย์สองแปด
หลัก สิบบนดับเด้อค่ะ ดับสิบเนาะ
อืม
ค่ะ
อันนี้สองอันนี้หนึ่ง
ศูนย์สองแปดเนาะพ่อ
แม่นศูนย์สองแปด
ดับคู่ค่ะ
ดับคู่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสอง
สองสอง
สองหก
สองหก
สองเก้า
สองเก้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสอง
หกหก
หกหก
หกเก้า
หกเก้า
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าหก
เก้าหก
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สองสาม
สองสาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามสาม
สามสาม
สามห้า
สามห้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
และเจ็ดเจ็ด
และเจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
บาดนี้ คิดว่ามักตัวใดเนาะถ้าถามว่าว่ามักตัวใดนี่ก็ จะว่า มักเอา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 เรียกที่มักเบิ้งบัดนี้
ค่ะ อันนี้เลขเกิดเด้อค่ะ
สามหก
เลขเกิดเนาะพ่อ
แม่นสามหก
เลขเกิดสามหก
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สี่สอง
สี่สอง
สี่หก
สี่หก
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แม่นอ่าอ่าถามว่ามามักมักตัวใดนี่ มักสามหก สามสามหก
มักสาม
ตัวมักกับสี่สามหกแม่นจังว่างวดนี้มันที่คู่ ต่อกันแต่จังว่าบ่บ่ บ่กล้าเฮ็ดขี้คู่งวดนี้เพราะว่ามันมาได้ทั้งขี้ทั้งคู่นะ
แต่ว่าพ่อเลขดับ อันเฮาเฮามีเจ็ดสามดิพ่อ
ฮะ
เลขดับเฮามีเจ็ดสามดินี่
เจ็ดสามนี่ก็สามเจ็ดนี่ถามว่าเมื่อนั้นก็ เอาหน่อยลง
ค่ะ
แต่ว่าอันอันตัวมากก็คือมักสามหก สามสามหกกับสี่สามหกเพราะนั้น
ตัวเก้าตัวนี่ ตัวเก้าตัวเนาะพ่อ
แม่นแม่น
โอ้มักตัวเก่า
แต่ว่ามักให้มักอย่างนี้มักสามเนี่ยงวดนี้
พอมักสามค่ะ
แม่นมักสาม
วิ่งบนสาม
แต่ว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้พิจารณาเบิ่งนะครับ
ค่ะ
ให้หลังจากนี้ก็ให้ ให้เฮ็ดคักๆซะก่อน นะครับพวกเราวันที่หนึ่งมิถุนาจังพอกัน
ค่ะ เออหนึ่งมิถุนาพ่อกันค่ะท่านผู้ชมมัน
อืมวันที่หนึ่งมิถุนาจังพอกันช่วงนี้ยากแน่นะครับช่วงนี้ยากแน่ก็ขอพออยู่ตีก่อนจากนั้นก็จังหนึ่งมิถุนาเป็นต้นไปก็จังว่ากันอีก
ค่ะ ค่ะ อันเลขดับสิปล่อยบ่พ่อ
ฮะ
อันเลขดับแปลว่าเอ่อหลังสิบหกเมษายนจังสิไหมค่ะ
โอ้เลขดับนี่ได้ได้บ่มีปัญหาเลขดับ
อ๋อเลขเกิด
เพราะว่ามันมันเฮ็ดบ่ยากมัน เอ่อผมเห็นมันบ่ยากมันเพราะว่ามันเฮ็ดไปเบิดแล้วนะ
ค่ะอ๋อถ้าพ่อเลขเกิดเด้อค่ะเพราะว่า พ่อเพิ่นไปเฮ็ดภารกิจสำคัญค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะแต่ว่าพ่อเลขดับนี่มันเจ็ดสามนี่พ่อบ่ได้กลับสามเจ็ดให้เนาะ
แม่นแต่ว่าจริงๆมันมีทั้งสามเจ็ดเจ็ดสามนั่นแหละแต่ว่าสามเจ็ดนี่พ่อคะนิ่งไง
อืม
คะนิ่งก็เลยตัดมาเป็นเลขเกิดไปก่อนซะแต่นะตัวเดียวน่ะนะ
เจ็ดหาพ่อก็บ่กลับ
บ่บ่เพราะหยังเพราะว่าอ่า ถ้าบางเรื่องมันจะแม่นบ่อันที่ว่าเลขดับหลักสิบนี่จริงๆงวดนี้มันมันจะมีอยู่ห้าตัวแต่ว่าคัดมาใส่สามตัวคือเก่าเนี่ยนะนี่แม่นบ่
อืม
ศูนย์สองแปดนี่
อืม
จริงๆงวดนี้มันจะศูนย์สองห้าเจ็ดแปดห้าตัวแต่ว่า
ค่ะ
เฮ็ดล่องเบิ่งว่างวดนี้ได้ห้าตัวมันจะดับทั้งเบิดบ่น่ะนะแต่ว่ากับกับว่ากล้าให้ไปนะสองตัวนั่นคือห้ากับเจ็ดบ่น่ามาคือกันหลักสิบ
จ้า อืมสรุปว่าเลขดับเฮานี่คือเจ็ดสามกับเจ็ดหาพ่อบ่กลับ
แม่นแม่น
ค่ะ
คือว่าง่ายๆว่าเจ็ดสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่กลับได้เลย
ได้โอ้ห้าเจ็ดกลับได้เนาะพ่อเนาะ
บ่ออก บ่ออก แม่นกลับได้บ่บ่กลับแต่สามเจ็ดเด้อสามเจ็ดนี่กันไว้แน่น่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าพ่อมักสามไง
เจ็ดห้า
มักสามมักสามอยู่หลักสิบน่ะนะ
ห้า ค่ะ
เออ คิดว่าเด้แต่จะแมนบ่แต่มักอีหลีคือสามหก
ถ้า ค่ะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเจ็ดสามนี่คันซื้อสามเจ็ดนี่ได้เด้อค่ะเฉพาะตัวนี้เนาะพ่อ
ตัวเดียวเนี่ยนะ ครับหรือหรือพี่น้องเพิ่นฝันเกี่ยวกับเจ็ดสามก็ กันไว้นะ
ค่ะ
กันไว้แต่ว่าอ่าที่ผ่านมานี่มันก็ถือว่าผ่านตลอดอยู่เนาะช่วงนี้ก็ได้เลขดับ
ค่ะแม่นแม่นพ่อ
นะครับ
คู่กันมาเลยก็พอชนผู้หนึ่งล่างผู้หนึ่งบนก็พอค่ะ
ครับผม
ค่ะเทียบคู่กันไปเลยค่ะ
นั่นแหละก็ตัวตัวละ <coughs> ตัวพิจารณาละบ้างอีกตัวหนึ่งคือสี่หกกับสี่เจ็ดถ้าว่ามาสี่มันก็น่าจะมาตามนี้นะเพราะว่า
ค่ะ
งวดนี้ขี้กับครู อ่ารับหน่วยนี่ ตายมาก มันมาคู่เนี่ยนะก็ยังว่ามักสามหกกับสี่หก
ค่ะ
นั่นแหละ
มักสามหกกับสี่หกเลขคู่เนาะพ่อ
ครับลองเบิ่งแต่ว่าการขีดมากก็น่าจะเป็นเจ็ดนะนะ
ค่ะ
แต่แต่ว่างวดนี้ขีดคู่มันบ่ขาดว่าง่ายๆจ้ะ
ค่ะ เสียงบ่ค่อยดีเด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นไข้ค่ะอีพ่อค่ะ
บ่ขาด แม่นครับเป็นไข่มาสองมือน่ะล่มมากงวดนี้ล่ะมามามาผิดพลาดกันอีกจังนึงก็เดินทางตลอดหลายนะ
ค่ะ ค่ะ เทิงจะอีหยังเนาะพ่อ
เดินทางตลอดหลายมันก็
เดี๋ยวก็ฝนตกเรามาหนาวเดี๋ยวนี้ก็หนาวพ่อ
แม่น แม่นแม่นทั้งนี้ก็หนาวด้วยกันจังว่ามา
ค่ะ
มาช่วงนี้มาติดอากาศแห้งยังไงจังว่าโล่งเลย
ขนาดผู้ใหญ่เนาะพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะเด็กน้อยสิซ้ำใดค่ะเอารักษาสุขภาพจังใดก็ขอให้พ่อได้เด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยกะพ่อเพิ่นจะบ่ปล่อยเลขเกิดเด้อค่ะเอ่อจนว่าไปฮอดหนึ่งมิถุนาเนาะพ่อ
ครับครับ
ค่ะ เลขดับให้เหมือนเดิมค่ะ
ให้เหมือนเดิมนะครับเลขดับให้เหมือนเดิมทั้งหลักสีพื้นเก่าน่ะ
ค่ะ ค่ะน้ำเชี่ยกะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อเพิ่นฟ้าวค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอา หายไปไวเด้อพ่อให้ได้พร้อม
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ค่ะพ่อ
เอฟซี ทุกท่านครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมพ่อทอเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขดับบนนะคะเสนอเป็นเพียงแนวทางผู้มักกับมักผู้บ่มักกับบ่มักเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยนี่กับกอมาเชี่ยกะ หาซิบหาซิบกับเลขดับเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าอันใดมาชนกันกับเลขดับเลขเกิด ก็เรียกเกิดเนาะ
เลือกเกิด แม่น
ค่ะ สามารถผ่านได้เด้อค่ะบ่ต้องเบิ่งก็ได้ค่ะเลขดับเนาะ
ครับ
ค่ะผู้เพิ่นบ่มักค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยลงให้แฟนคลับของน้ำเชี่ยที่เพิ่นมักเลขดับค่ะ เอาอยู่บ่เท่านี้
เอาอยู่เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
น่าจังแต่ปีใหม่มายัง ไม่หลุดครับผม
เดี๋ยวตามมาเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
นี่
อันนี้คือล่างเนาะ
ครับ
อันนี้คือบน ค่ะผู้มักเพิ่นก็มักสุดยอดค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นลดต้นทุน
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะอีพอชลบุรีเดี๋ยวมา เอามาเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาเบิ่งนี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งเลขเกิดก่อนก็ได้ค่ะ เอาเลขเกิดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลขเกิดจะเป็นเลขบนนะครับพี่น้องพอจะให้แต่เลขบน วิ่งบนสามครับผมพ่อทอ สองตัวบนสามหกสามเจ็ด สี่สองสี่หกและสี่เจ็ด เน้นสามหกสี่หกครับ
ลักลอยงดเด้อค่ะลักลอยงดเพราะว่าช่วงนี้บ่มีเวลาเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นทำภารกิจอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้ไม่มีเวลาค่ะ เอา มาแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ดับหลักสิบบนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เฉพาะหลักสิบบนเท่านั้นครับผม ที่น้ำเชี่ยว่าล่ะครับผม
ค่ะ
ลอยกับหน่วยกับบ่ค่อยเห็นปานใดถ้าดับสิบแล้ว
แม่นอยู่
ครับดับสิบบนงวดนี้นะครับผมศูนย์สองแปดครับพี่น้อง
ศูนย์สองแปด
ครับร้อยกับหน่วยไปได้
แม่น บ่ค่อยมาเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
อันนี้อ่านให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ไม่อ่านเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยอ่านไปแล้วก็พอค่ะมันหลายเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้ามีตัวมักอยู่นี่ให้ เอฟ ซี เอาเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาเลยค่ะ
แม่นครับ
ให้เฉพาะ เอฟ ซี ที่เพิ่นมักแฟนคลับเลขดับ ถ้าหลุดมาแล้วเพิ่นจะบ่ด่าบ่ว่าให้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอฟ ซี สงสัยบ่ค่ะเจ็ดสามสามเจ็ด งวดนั้นเพิ่นก็เป็นจังซี่เด้อเฒ่าเพิ่นคาใจเลขดับกับเลขเกิดค่ะเพิ่นย้านเพิ่นดับบ่อยู่
ครับ
เพิ่นก็ดึงจากนี้มาเฮ็ดคือจังตัวนี้เห็นบ่
แม่น ตัว
สรุปดับอยู่ นี่มีตัวเดียวเนี่ย
นี่ตัวเดียวที่เพิ่นบ่กลับเด้อครับผม
ค่ะ
สามเจ็ดเพิ่นบ่ดับเพิ่นดับเจ็ดสาม
อืมเพิ่นคาใจ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอาสรุปดับและเกิดค่ะท่านผู้ชมดับกับเกิดค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับแม่ เอฟ ซี หรือว่าพ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่น เอ่อ ว่ามันตัวน้อย อันให้เพิ่น แคปบ่เท่า
แคปเอา
แคปแคปก็สิว่าเป็นอีกดิบัดเนี่ย
แคปเพราะว่าเป็น
แม่นข่อยเคยรับโทรศัพท์ <laughs> หยุดวิดีโอแล้วก็ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปบ่เป็นค่ะท่านผู้ชม
เพราะเป็นก็ต้องที่ฟังเชียร์เอาละครับผม
ค่ะ
จดไปนำกัน
มันมันเฮ็ดได้โตส่ำนี้แล้วค่ะท่านผู้ชมคือว่ามันสิใหญ่กว่านี้ไปบ่ได้
ครับ
ค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะนะแต่ว่าก็เห็นใจเพิ่นอยู่ดอก เข้าใจเพิ่นอยู่ผู้ที่บ่ค่อยเห็นมั่วปานใดเห็นไหมผู้ที่มั่วน่ะนะ
แม่น ครับ
น้ำเชี่ยกับมั่วคือกันบางเที่ย นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอแล้วก็ซูมเอาค่ะถามหลานเอาเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อทอค่ะ เพิ่นไปทำภารกิจค่ะท่านผู้ชมอ่าภารกิจ อ่า ให้กับหมู่บ้านค่ะท่านผู้ชม เลขดับค่ะ เลขดับมันจะเป็นคือจังงวด งวดใดเนาะค่ะท่านผู้ชม พอเพิ่นพะวง เลขดับเพิ่นย่านมันมา แต่ก็บ่มาเลยค่ะท่านผู้ชมคู่นั้นเพิ่นเอามาเป็นเลขเกิดพร้อมค่ะ งวดนี้เป็นเจ็ดสามเด้อค่ะ เพิ่นบ่กลับให้สามารถไปสามเจ็ดได้ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็ดึงมาเป็นตัวเกิดอยู่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวละหลังวันที่สิบหกเมษา อ่าพอเพิ่นก็ว่าสิบ่ปล่อยเลขเกิดให้ให้แต่เลขดับค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไปเจอกันเลขเกิดกะพุ่นละหนึ่งมิถุนาหลังวันเกิดเพิ่นพุ่น เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นยากค่ะท่านผู้ชมในหมู่บ้านค่ะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขดับเด้อค่ะ มักไผมักมั่นผู้บ่มักอ่า เขามาเบิ่งแล้วหัวข้อเห็นเออเลขดับตัวนี้ไปกันเด้อจังสิก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้เพิ่นมักเลขดับเพิ่นกะเบิ่งเพราะว่าเพิ่นชื่นชอบอีหลีค่ะ เลขดับค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ